ผมจะพูดกับคุณตรงๆนะถ้าคุณเป็นเจ้าของ บริษัทระดับ500ล้าน up หรือว่าเป็น CEO ระดับ500ล้าน up ผู้บริหารระดับ500ล้าน up คุณจะต้องมาคุยกับผมตรงๆนะไม่ต้องผ่านเลขามาคุยผม พูดง่ายๆคือผมได้รับ inbox จากคนแบบพวกคุณเยอะมากเจ้าของบริษัทใหญ่ๆเจ้าของห้างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆของประเทศไทย แล้วคุยผ่านเลขาคุยผ่านลูกน้องผมบอกได้เลยนะ เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาไม่เข้าใจภาษาที่เราคุยกันถ้าคุณอยากจะปรึกษากับผมแก้ปัญหาธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเรื่องของพนักงานหรือปัญหาเรื่องของยอดขายไม่เข้ายิ่งช่วงนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยทุกอย่างมันมีทางแก้ทั้งนั้นแล้วการตลาด ที่เรียกว่าการตลาดแบบผูกขาดตลาดบนคุณเข้าใจไหมผูกขาดตลาดบนหมายความว่าอะไร เป้าหมายของทุกธุรกิจมีอันเดียว ไม่ใช่การไม่มีคู่แข่ง ไม่ใช่การไม่มีคู่แข่ง ไม่ใช่การ แข่งแล้วชนะคู่แข่งไม่ใช่ แต่มันคือการ คู่แข่งสู้คุณไม่ได้เลย เหมือนคุณเอาเขาออกจากตลาดไปให้หมดแล้วคุณผูกขาดทั้งตลาดแต่เราไม่จำเป็นต้องเอาทั้งพวกคนทั้งหมด คุณโฟกัสแค่ตลาดบน เท่านั้นและคุณจำนวนคุณไม่ต้องเยอะ นี่คือวิธีการแก้เกมทุกเศรษฐกิจเพราะตลาดบนใช้เงินเหมือนเดิม ตลาดแบบผมคนแบบผมใช้เงินเหมือนเดิมใช้เงินมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกอย่างลดราคาของดีๆลดราคาหมดที่ดินลดราคาหมด ต้องซื้อเก็บไว้ ถ้าคุณจะคุยกับผมให้ผมให้คำปรึกษาเนี่ยระดับผู้บริหารระดับองค์กรระดับ500ล้าน ก็เข้ามาหาผมปรึกษาผมให้ผมทำ marketing ให้อยู่เชิญอย่างที่คุณสุธีตอนนี้นั่งอยู่ด้วยกันนะครับเขาทำ solar power
สวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> คุณสุธีอายุเท่าไหร่
62
ทำธุรกิจนี้มากี่ปีแล้ว
32 ปี
32 ปีเกี่ยวกับ solar power เกี่ยวกับ energy
จริงๆแล้วอยู่ใน Energy Sector Energy คำว่า Energy Sector ก็คือ ประกอบด้วยโรงไฟฟ้าแล้วก็ Oil and Gas นะฮะปิโตรเคมีอะไรพวกนั้น นี่เรียกว่า Energy Sector
โอเค
ก็ครับ
ก็สรุปก็คือว่าอันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณสุธีก็เราได้มารู้จักกันแป๊บหนึ่งเพราะเขาคุณสุธีมาเข้าคอร์สของผมชื่อว่าคอร์ส ผูกขาดตลาดบน หรือ Luxury Marketing Luxury Marketing Premium Marketing ผูกขาดตลาดบนคือเป้าหมายของผมผมชัดเจนมาก ผมช่วยผู้องค์กร ระดับใหญ่500ล้านอัพ ที่มีกำลังตอนนี้ เข้าถึงลูกค้าผิดตัวปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือเลือกลูกค้าผิด เขาพยายามไปเข้าถึงลูกค้าผิดกลุ่มแล้วก็พอขายไม่ได้ก็โทษตัวเองว่า ของสินค้าจะไม่ดีบ้างหรือ คงไม่มีซื้อใครซื้อมั้งราคานี้ถึงต้องลดราคาอีกพอลดราคายิ่งขายไม่ได้ก็ต้องไปโดนลูกค้าผิดกลุ่มอีกนี่แหละปัญหาส่วนใหญ่มาจากการเลือกลูกค้าผิดฐานแฟน ผิดฐานลูกค้าแล้วก็ใช้การตลาดคำพูดคอนเทนต์เนื้อหาที่ไปสู่ผิดคนอีก ก็ยิ่งไปกันใหญ่ แล้วผมบอกได้เลยเวลาคุณเลือกลูกค้าตลาดบนนะ คุณจะไม่ พลาดคุณจะ อยู่ในทุกเศรษฐกิจ คุณรุ่งได้หมดเพราะคนเหล่านี้ใช้เงินเหมือนเดิมเศรษฐกิจโควิดใช้เงินเหมือนเดิม คุณไม่มีทาง เจ๊งอ่ะพูดง่ายๆไม่มีทางขาดทุนอ่ะแต่ถ้าตอนนี้คุณปวดหัวเรื่องรายได้ไม่เข้าคุณจะต้องมาคุยกับผมตรงๆแล้วหรือมาเข้าคอร์สอย่างน้อยมาเข้าคอร์ส ผมพูดกับคุณตรงๆนะผมไม่จำเป็นต้องสอนอะไรละผมไม่จำเป็นต้องผมรวยแล้วผมพูดกับคุณตรงๆรายได้ผมเข้ามาตลอดเวลาแล้วมันไม่ได้ไม่ต้องแบบผมไม่ได้โม้ผมไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาโชว์ไม่ต้องเอาบัญชีมาโชว์ไม่จำเป็นต้องขายอะไรทั้งสิ้นแล้วแต่ผมอยากจะช่วยคนที่แบบกำลังปวดหัวแต่ไม่มีความรู้เรื่องนี้ สละเวลา2วันผมรู้ว่าเงินมันไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่มันคือเวลา สองวันนี้จะเป็นวันที่คุ้มที่สุดทำไมผมถึงรู้เรื่องนี้ว่าทำไมมันคุ้มคุณสุธีเนี่ย จ่ายเงินหลักแสนเข้ามาเรียนกับผมแล้วตอนนี้จ่ายเงินหลักล้านให้ผมทำ marketing ให้แต่ผมทำการตลาดให้แต่เขาบอกว่าผมถามเขาว่า ถามคำแรกบอกว่าทำไมคุณสุธีเลือกผมทำไมให้ความมั่นใจผมสิ่งที่ผมต้องการได้ยินคือเพราะคุณบัณฑิตมี vision มีวิสัยทัศน์แต่ที่เขาตอบคือ
คอสราคาไม่แพง
ตกเก้าอี้ คุณนึกว่า คุณสอนตลาดบนแล้วนะ ทำไม แต่ไม่เป็นไรในช่วงแรกก็ราคานี้ไปก่อนนะครับถ้าจะมาเรียนผมเจอตัว2วันเต็มนะครับ 300,000 บาทคอร์สชื่อว่าวิชาผูกขาดตลาดบนหรือการตลาดแบบผูกขาดตลาดบน คุณต้องเป็นคนเดียวที่เล่นเกมนั้นในกลุ่มลูกค้าประเภทนั้นถ้าคุณอยู่ในอสังหาคุณต้องได้ลูกค้าพรีเมียมและเขาต้องคิดถึงคุณเป็นคนแรก เขาต้องคิดถึงคุณเป็นคนแรกและคนอื่นแม่งเหมือนกับเป็นเบอร์2ที่ห่างไกลมากแทบจะไม่มีความหมายนั่นต้องเป็นของคุณ นั่นผมทำให้ดูแล้วไงลูกค้าของผมเป็นจากตลาดพรีเมียมทั้งนั้น คอร์ส2วันนะครับวันที่6กับวันที่7เสาร์อาทิตย์สละเวลามาเลยผมว่าไม่เรียกว่าสละเวลามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากคุณจะได้วิชาที่มันสุดยอดไม่มีใครสอนและผมจะไม่มีทางสอนฟรีในไลฟ์มันต้องพูดกับคนที่ get จริงๆโอเคไหม ถ้า ใครอยากจะเรียนออนไลน์ไม่มีเวลาจริงๆตอนนี้สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับเรียนออนไลน์ได้ คอร์สละ 65,000 บาทตอนนี้คอร์สยังราคาอยู่ที่โปรโมชั่นนะครับ 65,000 บาทราคาเต็มจะขึ้นไปถึง 100,000 บาทในเวลาไม่นานราคา 65,000 บาทนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นและจะอยู่ในช่วงเวลาจำกัดนะครับลงทะเบียนก่อน31 January 31 มกราคมปีนี้ จะได้ราคาพิเศษนี้นะครับตัดสินใจเร็วๆเพราะว่าราคาขึ้นตลอดและรับจำนวนจำกัดข้อสำคัญรับจำนวนจำกัด แค่8คนเท่านั้นวันที่ถ้าเจอตัวนะ วันที่6และวันที่7กุมภาพันธ์นะครับ สนใจก็ติดต่อที่ Line แอดนะครับ Line แอด @bundit @บัณฑิต หรือ Facebook Bundit Ungrangsee นะครับ